อ๊ะอายสกุณาพรเด็กน้อยมากความสามารถค่ะ วันนี้ค่ะ ได้มีเพจดังเพจหนึ่งพี่น้องคะออกมาบอกถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่หลายๆคนพูดถึงพี่น้องคะเป็นเด็กน้อยที่หลายๆคนต่างก็ออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กธรรมดาจริงๆพี่น้องคะเป็นเด็กอายุสิบสองขวบแต่มีความสามารถคือสามารถที่จะเอาเวทีอยู่เลยพี่น้องคะอ๊ะอายสกุณาพรคนเดียวเนี่ยคือออกมาเนี่ยทำให้ทั้งเวทีเนี่ยคือต้องอึ้งในความสามารถของน้อง ในความสามารถของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะพี่น้องได้ออกมาเห็นแสดงให้เห็นแล้วว่าน้องมีความสามารถพิเศษด้วย นั่นก็คือความหลากหลาย ความเป็นธรรมชาติ สิ่งที่อ๊ะอายสกุณาพรมีตลอดทุกเวทีนั่นก็คือว่าเป็นมุกสดๆที่อ๊ะอายสกุณาพรบ่เคยตกเทรนบ่เคยตกมุกพี่น้องคะคือมีเล่นทุกเวทีเป็นเด็กน้อยที่สามารถดึงแฟนคลับ เอฟ ซี ให้มีความสนใจ เป็นเด็กน้อยอัจฉริยะที่หลายๆคนเห็นแล้วต่างกะหลงไหลพี่น้องอันนี้คือสิ่งที่อยากสิออกมาเว้าให้พี่น้องได้ฟังในมื้อนี้ก็คือความหลากหลายของสกุณาพรแล้วมื้อคืนพี่น้องคะขนาดที่อ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่เพิ่งจะดัดฟันใหม่ๆพี่น้องแต่ได้ขึ้นโชว์ร้องเพลงของค่ำคืนที่ผ่านมาเห็นแล้วต้องยอมรับในความพิเศษของน้องจริงๆความเก่งความสามารถของสกุณาพรคือเก่งมากๆเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆสามารถร้องที่เดียวเลยเจ็ดเพลงรวดพี่น้องทั้งๆที่อ๊ะอายสกุณาพรเพิ่งจะแกะเพลงใหม่ๆออกมาร้องพี่น้องคะเป็นอ่าขึ้นเวทีครั้งแรกของการดัดฟันมาตั้งแต่ผัดดัดฟันมากก็ขึ้นเวทีเป็นเป็นครั้งแรกนั่นแหละพี่น้องแต่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะเมื่อคืนนี้อีหลาได้ออกมาร้องเพลงใหม่ค่ะเมาเต็มร้อยแล้วก็เพลงทาแป้งรอนอกจากเอาเวทีอยู่แล้วนะคะไหนจะเอาทุกเสียงเพลงออกมาเต็มๆพี่น้องคะอีหนูเก่งมากๆเลยนะขนาดพ่อจ๋าพงศกรยังออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของพ่อบีบอสพี่น้องคะพ่อบีบอสได้โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้องคะบอกว่าลูกสาวคนเก่งร้องคนเดียวเจ็ดเพลงเพลงใหม่เมาเต็มร้อยแล้วก็ทาแป้งรอ นอกจากเอาเวทีอยู่แล้วเพลงไหนที่ก็เอาอยู่ทุกเพลงเสียงมาเต็มหนูเก่งมากๆอันนี้คือสิ่งที่พ่อบีบอสโพสต์ไว้นะคะแล้วก็ พ่อจ๋าพงศกร ออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของพ่อบีบอสบอกว่าเลิศบ่พอว่าซั่นพี่น้องค่ะอืมพ่อจ๋าเพิ่นกะคักอยู่เลิศมากเก่งมากครับบอสว่าซั่นพ่อบีบอสเพิ่นตอบบอสนกพงศกรพี่น้องค่ะเก่งได้พ่อจ๋านั่นละว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเก่งมากๆเลยค่ะต้องยกนิ้วให้สุดยอดเลยค่ะ แจ๋วมากเลยคนสวยว่าซั่นพี่น้องค่ะเก่งที่สุดค่ะเสียงไม่มีตกเลยค่ะเจ็ดเพลงนะว่าซั่นพี่น้องค่ะ สุดยอดที่ดีเลยพี่น้องใช่แล้วจ้า พ่อจ๋ารักขนาดเด้อสุดยอดมากแม่สาวน้อยนะคะพี่น้องเป็นเด็กที่มากความสามารถ ความจำดีเลิศร้องเพลงเก่งมากๆจะกี่เพลงก็เอาอยู่จ้านะคะสายตาละหน้าจอไม่ได้เลยสนุกตามไปเลยจ้าว่าสันพี่น้องคะเก่งลูกสาวคนเก่งเก่งมากๆนั่งดูไปยิ้มไปจ้านะคะสุดยอดมากเลยจ้าพ่อจ๋า พ่อ พ่อนัดพ่อบีบอสพ่อพ่อรักลูกสาวทุกคนเลยจ้าลูกสาวน่ารักสุดๆเลยใจฟูมากเลยจ้าลูกสาวคนเก่งใช่ค่ะเสียงมาเต็มมากๆเลยจ้า นางเก่งอยู่แล้วจ้าสันพี่น้องอันนี้คือเสียงต้อนตอนรับจากแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะหลังจากที่อ๊ะอายสกุณาพรได้ออกมาร้องเพลงในวันที่น้องดัดฟันมาใหม่ๆพี่น้องคะแล้วเมื่อคืนนี่ร้องเจ็ดเพลงรวด แล้วมีตั้งแต่เพลงที่บอก สุดยอดมากๆแล้วน้องก็เป็นอะไรที่เอาเวทีอยู่มากๆแล้วยายสิทธิ์ชอบมุมนี้พี่น้องมาเบิ่งความน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรยายสิทธิ์ชอบที่น้องออกมาทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี อ่าพี่น้อง เนี่ยชอบวันนี้นะพี่น้องที่น้องออกมา ร้องเพลงเปิดวงพี่น้อง แล้วน้องกะ นั่งเว้านั่งคุยกับแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้อง น้อยๆพี่น้องคะแต่พลัง เยอะเหลือเกิน ร้องเพลงบ่มีเสียงตกพี่น้องคะเป็นเด็กน้อยที่หลากหลายอีหลีต้องยอมรับนะพี่น้องไม่ใช่ว่าไม่ลืมหูลืมหูลืมตาอวยอย่างเดียวไม่ใช่นะพี่น้องคะยิ่งต้องไปดูแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เราพูดยังน้อย ยังน้อยไปอีกพี่น้องคะเพราะว่าสิ่งที่เฮาคิดบ่พ้อก็หลายพี่น้องสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรคือสามารถพลิก character ของตนเองพลิกบทบาทบางคนผู้ใหญ่บางคนยังตามน้องบ่ทันอันนี้คือเขาเอิ้นว่าความพิเศษในตัวของสกุณาพรพี่น้องคะแม้กระทั่งบางครั้งพ่อจ๋าพงศกรยังต้องเหวอพี่น้องโดนลูกสาวเพิ่นแกล้งแน่โดนยิ่งญานุเพิ่นนี่โดนประจำเลยพี่น้องคะยิ่งเป็นมุกเป็นมุมที่เราชอบเราอยากดูก็คือมุมที่เพิ่นมักแกล้งญานุเพิ่นแล้วเป็นเสียงญานุเพิ่นหัวเราะนั่นคือความสุขของครอบครัวจริงๆเด็กคนนี้เป็นเด็กพิเศษมากๆพิเศษตรงที่สร้างความสุขให้กับทุกคนที่ได้พบเจอกับนางพี่น้องยายสิทธิ์อยากให้เห็นเอาโลดแล้วสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรบอกได้เต็มปากว่าแฟนคลับ เอฟ ซี แม่แม่ไผกะซังที่ได้ support หรือทุ่มแรงแรงกายแรงใจเพื่อที่จะสนับสนุนเด็กคนนี้ให้เขาเติบโตบ่เสียแฮงพี่น้องคะบอกได้คำเดียวไม่เสียแรงนะคะแล้วสำหรับคนที่ติดตามมาตั้งแต่เมื่อเริ่มต้นเท่าทุกมื้อนี้ก็เห็นหลากหลายพี่น้องคะยิ่งคนที่เฮาเห็นประจำที่ไปทุกเวทีติดตามไปทุกหม่องนะคะอย่างแม่ต๊อกสายไหมพ่อบีบอสแม่กบหลายๆคนที่ยายสิทธิ์บ่ได้เอ่ยชื่อยายสิทธิ์ก็สิจำบ่ได้แน่อันนั้นคือคนที่รักสกุณาพรคนที่รักพ่อจ๋าพงศกรติดตามบ่ว่าสิฝนตกแดดออกพี่น้องคะเป็นนั่งเฝ้านอนเฝ้าก็ยังดีนี่คือความฮักความแพงที่เพิ่นมีให้กับเสียงวิหกมีให้กับอ๊ะอายสกุณาพรอยากให้พี่น้องไปเห็นความฮักความแพงที่แม่ๆเหล่านั้นเพิ่นมอบให้กับอีหล่าพี่น้องเป็นบุญเป็นวาสนาอีหลีดีใจนำสกุณาพรดีใจนำอีหล่าน้อยมื้อนี้ค่ะรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ได้ออกมาเว้าถึงความหลากหลายของสกุณาพรนะคะที่เป็นเสน่ห์พิเศษในตัวของน้องที่ทำให้เราหลงไหลในตัวของเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องคะความเก่งความสามารถตอนนี้ยิ่งกำลังเติบโตแห่งกำลังงามกำลังออร่าพอเพิ่นก็กำลังไปพาไปดัดฟันแห่งเห็นความสวยความงามของสกุณาพรพี่น้องรอดูการเติบโตของบอสน้อยอ๊ะอายไปด้วยกันค่ะพี่น้องคะสนับสนุนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ